เอาไปคำอื่นนะฮะเอางี้เนื่องจากเวลามีน้อยนะครับ IL ย่อมาจาก Inclusion List สินค้าในอาเซียนที่จะมีสิทธิ์ได้ยกเว้นอากรนำเข้าในอาเซียนด้วยกัน จะต้องเป็นสินค้าที่อยู่ในข่ายได้รับการยกเว้นอากรนำเข้าในอาเซียน ดังนั้นสินค้าไทยที่ไปฟิลิปปินส์ไปอินโดนีเซียไป CLMV เขายังคงเก็บอากรนำเข้าจากประเทศไทยถ้าสินค้านั้นไม่อยู่ใน IL ขณะเดียวกันสินค้าที่มาจากอาเซียน 9 ประเทศมาเข้าประเทศไทย ถ้าสินค้าไม่อยู่ใน IL แล้วก็เก็บอากรขาเข้าบ้านเขา แล้วเขาไม่มีสิทธิ์จะใช้ฟอร์มดีมายกเว้นอากรขาเข้าบ้านเรา ถามว่า สินค้าที่เข้ามาจากอาเซียน 9 ประเทศเข้าสู่ประเทศไทย และปีหน้าก็ยังเก็บปีนี้ยังเก็บปีหน้ายังเก็บอากรขาเข้า 5% นั้นสินค้านั้นได้แก่อะไรมี 4 อย่าง เป็นสินค้าเกษตรใครตอบถูก 4 อย่างเลยเอาหนังสือไปหนึ่งเล่ม ไม่ได้ได้หนังสือไปแล้ว เปิดดูหนังสือไม่ได้ ปั๊มน้ำมันไม่เกี่ยวเป็นสินค้าเกษตร ข้าวยางเราให้เขาแต่เอาข้าวจากอาเซียนได้นะครับแต่ต้องไปข้าวหัก 25% เรายกเว้นอากรให้ มันฝรั่ง1ครับ กาแฟ2ครับ อันนี้เปิดตำรานะใช่ไหม ไม้ตัดดอกอ่ะ3 4อะไรฮะ เนื้อมะพร้าวไม่ใช่ มะพร้าวอบแห้งไม่ใช่มะพร้าวแห้งเฉย เอาให้มารับไปเลยครับมารับไปเลยครับ คืนนี้เอามารับไปเลยครับพี่มารับไปเลยมารับไปเลยขี้เกียจเดินไปละ มะพร้าวแห้งก็ให้ไงตอบเป็นคนสุดท้ายไง โอ้โหนี่มาเพราะกับโบสวยเลยนะ โอ้นี่ตั้งใจจะมาโชว์โบแบบเนี่ยนะ นะดูให้พวกเราดูหน่อยนะครับนี่ก็เป็นโรคหัวใจเลยเนี่ย นะครับโอเคครับสินค้าที่ ยังอยู่ในข่ายที่ประเทศไทยยังเก็บอากรขาเข้าเพราะสินค้าเหล่านี้อยู่ในการ EL Exclusion List มี 4 อย่างที่อาเซียนส่งไปแล้วเนี่ยประเทศไทยยังเก็บอากรขาเข้า 5% 1. มะพร้าวแห้ง 2. มันฝรั่ง 3. กาแฟและ 4. ไม้ตัดดอกก็คือพวกดอกไม้ต่างยังเก็บอากรขาเข้า 5% เมื่อไหร่จะเลิก ประเทศไทยจะเลิกเมื่อไหร่ก็ได้แต่ท่านี้ต้องนั้นเขาจะต้องเลิกภายใน5 ปีหลังจากปี 2559 เป็นต้นไป คำว่าอากรกับภาษีต่างกันยังไง อากรกับภาษีต่างกันยังไง แล้วยกเว้นภาษีก่อนยกเว้นภาษีก่อนมันยกเว้นตัวไหนไม่ยกเว้นตัวไหน น้องเป็นโรคหัวใจเหมือนกันน่ะจะตอบไหม แต่เขาจะไม่ได้ชี้หลบไปหลบมาเลยนะ นี่เป็นโรคหัวใจจริงๆนะเนี่ย สับสนมากนะตัวนี้นะ อ่ะทำงานที่ไหน
ที่บริษัทคิงริเวอร์
King River